ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ หากระยะเวลาสับไพ่นานเกินไป เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการสับไพ่ดึงไพ่ ใช้เวลาอยู่ที่ 1 นาทีกว่าๆนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่6เหรียญ 6เหรียญนะคะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ ได้ไพ่5ถ้วย นะคะ Five of Cups ชาวราศีกุมภ์ นะคะ คือบางครั้งคุณต้องลืมเรื่องราวในอดีตความผิดหวัง ต่างๆในอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบันก็ตามนะคะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินความรักเรื่องใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่า มันไม่เป็นตามที่คาดหวังมันไม่เป็นตามที่ปรารถนา มันไม่สำเร็จ นะคะ คุณสูญเสียไปแค่3ถ้วยนะคะคุณยังเหลืออีก2ถ้วย คุณไม่ได้สูญเสียหมด ชาวราศีกุมภ์นะคะคุณไม่ได้สูญเสียหมดคุณไม่ได้ผิดหวังหมดซะทุกอย่าง คุณต้องดึงกำลังใจตัวเองกลับมา ชาวราศีกุม ไม่ว่าในเรื่องการงานธุรกิจการเงินหรือความรัก เรื่องใดๆก็ตาม คุณต้องดึงกำลังใจดึงพลังกายพลังใจตัวเองกลับมา คุณอย่าเศร้านานนะ คุณเศร้าได้ คุณเสียใจได้นะคะ คุณผิดหวังได้ แต่คุณอย่าให้เวลามันนานเกินไป คุณต้องรีบลุก นะ ลุกขึ้นมาสู้ นะ งานที่คุณทำอยู่ อาจจะเจอปัญหาอุปสรรค ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคาดหวัง ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจมันไม่ค่อยเป็นตามที่หวัง ยังไม่ต้องรีบร้อน ยังไม่ต้องรีบร้อนนะ คุณไม่ต้องรีบร้อนที่จะ เอาความสำเร็จมาอยู่กับตัวเอง นะคะ เอาเป้าหมายไปให้ถึงเป้าหมาย ไปให้ถึงความสำเร็จ ไปให้ถึงเป้าหมาย ไม่ต้องรีบร้อน นะ คุณใจเย็นๆ คุณใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีกุม แล้วก็ คุณอย่าเอาพลังงานลบๆมาใส่ไว้ในความคิดในจิตใจคุณเยอะ คุณต้องหาวิธีถ่ายมันปล่อยมันออกไป นะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามบางคนอาจจะมีมากหรือมีน้อย ปัญหาอุปสรรคของแต่ละบุคคล ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณปล่อยวางได้ คุณจะผิดหวังเรื่องอะไรไม่สมหวังเรื่องอะไรก็ตามปล่อยวางซะ อย่างมากคุณก็คิดแค่ว่าถ้ามันไม่ทำดีที่สุดแล้ว ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิด ก็ต้องปล่อยมันไปนะคะ อย่าเศร้าใจเสียใจนานเกินไปนะคะ คุณเขาไพ่บอกว่าคุณต้องรีบลุกขึ้นมาสู้ นะ คุณเสียใจได้คุณเศร้าได้แต่อย่านานคุณต้องรีบลุกขึ้นมาสู้ นะคุณต้องต่อสู้นะช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจหน่อย คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนแก้ไขปัญหาอุปสรรคเยอะหน่อย นะคะช่วงนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยชีวิตไม่ค่อย ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ไม่ว่างานหรือธุรกิจก็ตามนะคะปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาเยอะ นะคะสิ่งที่คาดหวังก็ไม่ค่อยเป็นไปตามที่หวังคุณก็พยายามดิ้นรนต่อสู้คุณทำถูกแล้วค่ะ แต่คุณอย่าใจร้อนมากเกินไปนะคะคุณสู้ในแบบที่ต้องมีสติมีสมาธิใช้ปัญญาให้เวลากับมัน ไม่ใช่ต่อสู้คุณก็จะฟัน ไปอย่างเดียวเลยวิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะต้องใช้สติปัญญาร่วมใช้สมาธิร่วมใช้ความสงบเข้าร่วม คือต้องมี ไหวพริบปฏิภาณต้องมีเวลาคิดไตร่ตรองใคร่ครวญ อะไรก็ตามถ้าเขางานไม่ได้เร่งรีบมาเจ้านายหัวหน้าผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มอบหมายเจ้าของเขาก็ตามโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตาม ถ้าเขายังให้เวลาคุณคุณมาคิดใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจนะคะก่อนตัดสินใจคิดว่าเขาให้เวลาคุณอยู่แล้วนะ คุณก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าโอเคนะถ้าจะ ทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะเขาขอกลับมาคิดทบทวนนะคะหรือบางครั้งโปรเจกต์โครงการใดเขาถามว่าคุณ คิดว่าค่าจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจไปก่อนนะ สมมุติคุณไปทำรับโปรเจกต์โครงการใดมาก็ตามนะทางเจ้าของโปรเจกต์โครงการถามว่าคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจ้างคุณทำคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่คุณจะบวกลบต้นทุนกำไรคุณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณอย่ารีบเพิ่งรีบตัดสินใจนะคุณบอกแป๊บหนึ่งขอเวลาสัก2วัน3วันขอไปคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนแล้วจะรีบให้คำตอบ คุณพยายามใช้แบบเนี้ยนะเขาก็ไม่ได้รีบที่แต่เขาก็อาจจะถามว่าประมาณเท่าไหร่คุณก็ประมาณไว้เท่าไหร่คุณก็ประมาณคร่าวๆไว้อะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเลขมันห่างกันเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเริ่มต้นคุณอาจจะบอกถ้าเป็นเริ่มต้นที่ประมาณ1ล้านสูงสุดไม่เกิน5ล้านอะไรเงี้ยคุณก็บอก แบบนี้ไว้อะแบบบอกแบบเผื่อทางเลือกไว้มันอาจจะถูกแต่คุณก็ต้องบอกเขาว่ามันอาจจะถูกก็ได้แต่ถ้าวัสดุมันแพงมันก็อาจจะต้นทุนมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีลูกล้อลูกชนในการทำงานให้เยอะ นะคะต้องมีลูกล้อลูกชนในการทำงานให้เยอะชาวราศี กุมในช่วง วันที่16ถึง28นะคะงัดลูกล้อลูกชนออกมาให้เยอะนะคะอย่าเพิ่ง ด่วนตัดสินใจอย่าเพิ่งใจร้อนนะถ้ามีเวลาเรื่องใดๆก็ตามงานธุรกิจการเงินความรักครอบครัวใดๆก็ตามคุณต้องขอเวลาเขายื้อเวลาไว้ดีที่สุดแต่ถ้าคุณมีคู่แข่งคุณก็ต้องรีบตัดสินใจก็ต้องจัดการบริหารเวลาให้เร็วแค่นั้นแหละ จากที่คุณจะให้คำตอบเข้าภายใน3วันคุณอาจจะบอกว่าประมาณวันกว่าๆหรือ2วันจะรีบให้คำตอบคุณก็บอกอย่างนี้ก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าเหมือนคุณยังมีคู่แข่งในโปรเจกต์โครงการอยู่แต่ถ้าเขาเซ็นสัญญาหรือ ตบปากรับคำแล้วว่าจะให้คุณทำนะแต่บางครั้ง อย่าเพิ่งตกลงปากเปล่ากันเลยตกลงปากเปล่าได้เสร็จแล้วต้องรีบทำสัญญาตามนะ เซ็นสัญญากันเร็วที่สุด นะคะเพราะว่าอะไรคุณไม่ต้องเอาค่ามัดจำก็ได้พอเซ็นสัญญาเสร็จแล้วคุณก็ต้องแจ้งเขาว่า ถ้าเซ็นสัญญาแต่คุณต้องแจ้งเขาว่าคุณยังไม่เอาค่ามัดจำก็ได้เซ็นสัญญากันก่อน นะคะแต่ระหว่างที่เซ็นสัญญาเนี่ยคุณจะไปเตรียม วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะถ้าหากคุณยกเลิกระหว่างเซ็นสัญญาคุณต้องรับผิดชอบในการจัดสรรหาอุปกรณ์ที่คุณเอามาสำรองไว้คุณก็แจ้งเขาแค่นั้น นะคะก็อาจจะระบุในสัญญางั้นคือเราไม่เอาเงินมาจำแต่เราบอกว่าระหว่างที่เซ็นสัญญาไปแล้วเราไปหาวัตถุดิบหาอุปกรณ์หาอะไรมาเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดคุณยกเลิกสัญญาระหว่างที่เซ็นสัญญาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายอุปกรณ์ที่เราเป็นคนเอามาสแปร์มาสำรองไว้เพื่องานของคุณอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระบุอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรายกเลิกสัญญาเขาอาจจะเปลี่ยนใจไปเซ็นสัญญากับเจ้าอื่นเนี่ยเขาอาจจะกลับมาถามเราว่าโอเคตอนนี้คุณ ตอนนี้คุณเตรียม เรื่องวัตถุดิบอุปกรณ์ถึงไหนแล้วที่จะทำโปรเจกต์โครงการนี้คุณก็บอกเขาไปเลยว่าเอาตอนนี้ใช้ค่าจ่ายในการดำเนินงานไปแล้วสักประมาณ อะไร 80,000 หรือ 100,000 บาทอะไรเงี้ยคุณก็พูดไป เลย พูดตัวเลขเยอะๆไว้สักนิดนึงนะคะ เขาก็จะได้คิดแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเขาไปเซ็นสัญญายกเลิกสัญญาคุณเขาก็ต้องรับผิดชอบส่วนต่างในอุปกรณ์ที่เขาเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีนะคะอะไรเงี้ยถึงเขาเปลี่ยนเขาก็คุณก็จะได้เงินก้อนมา อะไรสักก้อนนะถ้าเขายกเลิกสัญญาคุณก็บอกโอเคงั้นผมขอค่าใช้จ่ายในการ เตรียมอุปกรณ์เนี่ยให้คุณเนี่ยผมมาเอามาสแปร์เป็นบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย ผมขอค่าใช้จ่ายตรงนี้คืน 50,000 ก็แล้วกันผมเตรียมเกือบแสนแล้วเนี่ย แต่มันยังเอาไปใช้ได้อยู่ผมก็จะเอาไปใช้โปรเจกต์โครงการอื่นแต่ผมก็ต้องขอส่วนต่างที่เราในสัญญากันไว้ถ้าเกิดสมมุติเขายกเลิก นะคะได้นิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะใจเย็นๆนะคะแต่คุณต้องสู้นะคุณต้องลุยนะลงมือทำนะคุณอย่าปล่อยนะไม่ใช่ว่าคุณรู้สึกเศร้าเสียใจผิดหวังแล้วคุณไม่กระเตื้องทำอะไรเลยเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ใช่นะคุณต้องหาพลังงานหา energy เข้ามาตัวเอง ลุกลุยสู้นะคะชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะอย่ายอมแพ้ถ้าใครกู้เงินกับธนาคารขอสินเชื่อเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีอนุมัติในเร็วๆวันนะคะในเรื่องการเงินคุณก็ ยังไม่คล่องมือเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าคุณอยากไปทำโปรเจกต์โครงการใดแล้วคุณทุนสำรองคุณไม่พอถ้าคุณจะยื่นกู้ธนาคารอะไรเงี้ยขอสินเชื่อต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้บางคนยื่นเรื่องขอซื้อบ้านบางคนยื่นขอสินเชื่อเพื่อทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการก็ว่า กันไปบางคนยื่นเรื่องขอซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้รับอนุมัติ นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันการเงินต่างๆหรือแม้แต่พวกนายทุนหรือคุณกู้ยืมจากใครก็ตามบางครั้งอ่ะคุณทำโปรเจกต์โครงการใดไม่พอแล้วเงินคุณไม่พอบางครั้งคุณก็ไม่ได้ไปขอจากสถาบันการเงินคุณอาจจะไปยืมผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คุณเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือให้การช่วยเหลือคุณเขาก็จะให้เงินช่วยเหลือคุณเขาก็จะให้คุณยืมเงินอะไรประมาณนี้นะคะ คือพูดง่ายๆชาวราศีกุมภ์นะช่วงเดือน 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์เนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งขยับขยายธุรกิจอะไรมาก นะคะใจเย็นๆก่อนนะคะค่อยๆทำไปทำสิ่งที่มีอยู่ให้มันไปให้ได้ผ่านไปให้ได้ก่อนถ้าคิดจะเปลี่ยนงานหรือขยับขยายธุรกิจนะให้ไปสักเดือนมีนาก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะให้อดทนไว้นะคะแต่ถ้าคุณผ่านไปได้นะ คุณผ่านไปได้นะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรอคุณอยู่เช่นกันนะแต่อดทนช่วงนี้จังหวะไม่ดีไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงานหรือลงทุนขยับขยายอะไรนะคะใจเย็นๆดูสถานการณ์ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนอันนี้เรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินแม้แต่การลงทุนก็เหมือนกันนะคะจะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งนะชาวราศีกุมภ์นะคะ คือทำสิ่งที่มีอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปทำอะไรใหม่มากนะแต่ แม้แต่บางคนนะคะแม้แต่บางคนทำงานประจำอยู่อยากไปลงทุนค้าขายเพิ่มคุณมีเงินทุนสำรองไหมคุณมีเงินหมุนเวียนพอไหม นะบางครั้งมันไม่ใช่ทุนเยอะหรอกใช้ 2,000 3,000 แต่ถามว่ามันพอไหมล่ะค่าใช้จ่ายคุณเงินเดือนคุณออกคุณค่าใช้จ่ายคุณมัน balance ไหมมันเหลือพอที่จะสัก 2,000 หรือ 3,000 ไปหมุนในธุรกิจมีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันยังไม่มียังไม่สภาพคล่องยังไม่ขนาดนั้นให้อดทนก่อนเก็บหอมรอมริบแล้วค่อยไปลงทุนในเดือนถัดไปนะคะหรือไปเปิดร้านในเดือนถัดไปนะคะไม่ใช่ว่าเงินเดือนเข้ามา ใช้จ่ายยังไม่พอแล้วคุณยังจะไปค้าขายเพิ่มอีกลงทุนอีก 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังไม่แนะนำนะใจเย็นๆก่อนหาวิธีเก็บเงินให้ได้ก่อนเก็บเงินให้ได้สัก 4-5,000 ก่อนแล้วค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเก็บเงินก้อนได้สักก้อนก่อนแล้วค่อยจะคิดจะเปิดร้านหรือหารายได้เพิ่มนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่าเพิ่งขยับขยายทำอะไร นะคะใจเย็นๆรอเดือนมีนาอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีกุมภ์ ส่วนเรื่อง ความรัก นะคะ คือบางครั้งอะคุณต้องรู้จักคำว่าพอใจพอใจคู่ของคุณนะคะคุณอย่าไปคาดหวังเขาเยอะในเรื่องความรัก นะคะหรือแม้แต่คุณไปเจอคนรัก ถ้าคุณใช้ทรัพย์สินทุ่มคุณจะได้เข้ามาได้เข้ามาจริงได้มาไม่ยืดนะ เขาจะอยู่กับคุณแค่ชั่วครู่ชั่วคราวที่คุณมีเงินมีของมีสิ่งของบำเรอเขาเขาจะอยู่กับคุณชั่วครู่ชั่วคราว นะยิ่งใครที่ราศีกุมนะคุณไปชอบเด็กแล้วเด็กเขายิ่งต้องแต่งตัวต้องเสริมสวยต้องถือของแบรนด์เนมต้องใช้จ่ายเรื่องความสวยประเทืองความสวยความงามเขาเยอะเนี่ยเงินคุณถึงไหม นะคะช่วงแรกๆค่ะคุณสนับสนุนเขาได้พอได้เขามาปุ๊บ คุณก็ไม่สนับสนุนเขาก็ตีจากคุณอยู่ดีคุณก็จะเสียเปล่าลงทุนเปล่าไม่คุ้มนะคะอันนี้เรื่องความรักนะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามระวัง ความรักต้องใช้เงินทุ่มใช้สิ่งของบำเรอเขาค่อนข้างเยอะไม่แนะนำนะถ้าใครเขาจะรักคุณอ่ะคุณแค่ พาเขาไปกินข้าวนะเนี่ยคุณเป็นคนรับผิดชอบค่าข้าวอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้ชายนะก็แค่นั้นก็พอนะคะก็บอกเขาว่า คุณก็ต้องพูดเขาตรงๆว่าโอเคเศรษฐกิจ ของผมหรือของฉันตอนนี้ยังไม่ดีนะ ก็เลี้ยงข้าวได้นะแต่ถ้าจะให้ซื้อของซื้ออะไรให้ก็ยังไม่ได้นะเพราะว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อะไรคุณก็ต้องพูดต้องบอกเขาให้ชัดเจนเลยนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากได้เขาอยากได้เขาอยากครอบครองเขา คือเขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการประเทืองความสวยความงามเขาเยอะเนี่ยคุณก็ต้องทุ่มเงินเยอะนะคะแต่ถ้าดึงพอเขามาอยู่คุณแล้วคุณให้ดูแลเรื่องเงินทองทรัพย์สินที่เขาประเทืองความสวยคุณ support เขาไม่ได้เขาก็ไปจากคุณตีจากคุณอยู่ดีนะคะชาวราศีกุมระวังเรื่อง เด็กเด็กหลอก <laughs> นะถ้าใครที่อายุ ผู้ชายนะคะถ้าคุณจีบเด็กเด็กมากเนี่ยระวังเด็กหลอกนะคะเขาหลอกเอาแค่เงินหรือสิ่งของเท่านั้นนะคะหรือแม้แต่ผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงบางคนก็โอเคค่อนข้างรวยหน่อยฐานะดีหน่อยเจอผู้ชายที่ เด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกเขาก็เอาอกเอาใจคุณก็ดูมีความสุขดีสักพักเขาก็เริ่มขอเงินและขอสิ่งของและอะไรเงี้ยระวังนะคะมีดวงชะตาที่จะโดนเด็กหลอกชาวราศีกุมนะคะถ้าคุณมีคู่มีคนรักอยู่แล้วดูแลคู่และคนรักของคุณให้ดีดีกว่านำเงินเนี่ยไปพาคู่ของคุณไปกินข้าวไปเที่ยวไปซื้ออะไรให้กันมันจะสร้างสานสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีกว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีคู่แล้วคุณรู้สึกอารมณ์เบื่อหน่ายเนี่ยไม่พอใจในคู่ของคุณแล้วคุณก็ไปหาเด็กอะไรอย่างเงี้ย หาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยหาความสุขข้างนอกเนี่ยคุณเอาเงินไปปรนเปรอตรงนั้นน่ะคุณก็มีความสุขได้แค่ชั่วครู่ชั่วคราว หรือถ้าคุณจะ จะไปอยู่เขาจริงๆอ่ะคุณมั่นใจไหมว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่ support เขาเด็กคนนั้นเขาจะอยู่กับคุณไหมอันนี้เรื่องความรัก <laughs> นะคะชาวราศีกุมมีสติมีสมาธินะคะตั้งเลือกทางที่ดีนะรักษาคู่ของเราให้ดีที่สุดดูแลคู่ของเราให้ดีที่สุดก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวเลยคนนอก <laughs> อย่าเพิ่งไปทุ่มเทนะคะนอกจากว่าเรามองแล้วว่าคู่ของเรามันเป็นคู่ที่ไปต่อกันไม่ได้มันจะจบในความสัมพันธ์จริงๆมันคงรั้งกันไม่ได้คุณก็ รีบคุยรีบเคลียร์กันซะชัดเจนในความสัมพันธ์ซะต่างคนต่างแยกย้ายนะแต่ก็ระวังคุณอาจจะโดนเด็กหลอก <laughs> นะถึงแม้คุณเลิกลาไปแล้วคุณกลับมาโสดอีกแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะโดนเด็กหลอก <laughs> อีกครั้งเหมือนกันนะคะอย่าใช้เงินอย่าใช้สิ่งของปรนเปรอเขานะช่วงจีบเขานะชาวราศีกุมนะคุณแค่เลี้ยงข้าวเขาได้นะคะซื้อให้เล็กน้อยได้แต่อย่าปรนเปรอนะถ้าปรนเปรอคุณก็ได้เข้ามาจริงๆแหละแต่เขาก็อยู่คุณไม่นานคุณหยุดปรนเปรอเมื่อไหร่เขาก็ไปตีจากจากคุณเมื่อนั้นประมาณนี้ความรักนะคะระวัง ประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคุณต้องมีสติมีสมาธิในการใช้เงินใช้จ่ายนะคะช่วงนี้ยังอย่าเพิ่งทำอะไรใหม่ๆ แค่นั้นรักษาของเก่าประคองของเก่าไปก่อนนะคะแล้วเดือนมีนาเรามาดูกันอีกทีนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิโดยเฉพาะศีลข้อ3รักษาให้มั่นนะคะ แล้วชีวิตคุณจะพบแต่สิ่งดีๆค่ะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ